นะคะลูกค้าคนแรกก็มาถึงแล้วนะคะ ลูกค้าจากจังหวัดตรังค่ะ ไม่ได้มารับด้วยตัวเองนะคะ เอารถสไลด์มารับ ต้องขอบพระคุณนะคะ คุณนฤสรค่ะจากจังหวัดตรังนะคะ คุณนฤสรค่ะ วันนี้ก็มารับรถนะคะได้ฤกษ์ดีค่ะ วันนี้ฤกษ์ดี4คันเลยนะคะ4คันเลยค่ะ ไม่สะดวกมารับด้วยตัวเองนะคะ ก็เลยเอารถสไลด์ นะคะ มารับ คุณลูกค้าได้เลิกออกเดินทางแล้วนะคะ ด้วยรถสไลด์ค่ะ นำไปส่งที่จังหวัดตรังนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ